สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas WarZ เซิร์ฟเวอร์ NikaZ นะวันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันสักบ้างนะเพราะช่วงนี้เนี่ยผมแกล้งไอ้จุ้ยบ่อยมากนะผมกลัวว่าไอ้จุ้ยเนี่ยมันจะน้อยใจหรือว่ามันจะเจ็บใจไปซะก่อนนะเพราะช่วงนี้เนี่ยผมแกล้งแต่ไอ้จุ้ยไอ้จุ้ยเนี่ยมันบ่นใน stream บ่อยมากว่าพี่ภูมิเนี่ยไม่ไปแกล้งคนอื่นบ้างเลยยิงแต่ผมไม่ผมเนี่ยได้พักหายใจบ้างเลย วันนี้ผมก็เลยจะมาจัดให้ตามคำขอน้องรักผมบ้างละกันนะแต่ว่าวันนี้ผมบอกเลยนะ ว่าผมจะจัดหนักไอ้อั๋นแบบให้ร้องขอชีวิตเลย แต่ว่าไอ้อั๋นเนี่ยถือว่ามันดวงดีนะ เพราะวันนี้แอดมินเนี่ยไม่ได้จัดของโกงที่แบบโดนและร้องขนาดนั้นมาให้นะ แต่ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมจะเอามันแบบว่าเล่นไม่ได้อะและสำหรับใครเนี่ยที่ดูคลิปนี้และอยากตามผมมาเล่นนะก็สามารถไปโพสในกลุ่มเพื่อตามผมมารับของไปได้เลยนะครับ ตามนี้แต่แค่นั้นยังไม่พอเพราะแอดมินบอกเอาไว้ว่า พี่ภูมิครับ แค่นี้ผมกลัวว่าคนดูพี่ยังไม่จุใจ รับไปเลยตัวละคร 300 ฟรีๆหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งถือว่าแอดมินเนี่ยแจกเยอะมาก แต่จริงๆเนี่ยแอดมินน่าจะแจกแบบพวกแบบเซ็ต150 300 ให้คนดูผมหน่อยนะ ถ้าแจกเนี่ยแจ่มเลยแต่ผมเอาแม่งเลยละกัน ซึ่งวันเนี้ยแอดมินทำเซ็ต90 ให้ผมนับและนึกสภาพเซ็ต90 แอดมินบอกเอาไว้ว่า ยิงเซ็ต3,000 แตก ไอ้เหี้ยเซ็ต90 ปลอมเดี๋ยวผม test damage ให้ดู คือเซตแบบแม่งโหดมากๆเว้ยแม่งอึดแบบ 99 อ่ะ ก็จัดนี่คือเซต90 ปลอมที่เขาทำขึ้นมานะอึด 99.15 มึงดูเซต3,000 เซต3,000 อึด 98 มา fuck และคิดสภาพว่าเซตผมมันจะโหดขนาดไหนนะแต่ว่าอย่าพลาดใส่เซตผิดเด็ดขาดถ้าใส่เซตผิดเนี่ย มึงซวย แต่ถือว่าเขาทำ damage ออกมาดีนะมันแบบเซต3,000ไม่ได้โหดเวอร์อะถือว่ากลางๆนะแบบอุ้ยเสียงเวียเทียอะไรโคตรรัวเลย950 โอเค มาบาบาบุบบับซัมเบ้บุบบับซัมเบ้กูใส่เซตถูกใช่ไหมโอเคถูกเดี๋ยวเจอกันหน่อยละกันไอเด็กไอเซิร์ฟอ่ะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเอ้ยนี่ผมขอไปอยู่อีกตึกดีกว่า ถ้าผมอยู่อีกตึกเนี่ยซุ่มยิง มีร้องอ่ะบอกเลยโดนไปทีไออ่านมันชื่ออะไรวะโอ้โห ดูที่อ่านยังเยอะโอเคเจอแล้วชื่อสเต็ปแดด เดี๋ยวผมเน้นไออ่านเลยละกันนะครับทุกคน อ่านอยู่ข้างบนไออ่านมันขึ้นมาสิอุ้ยอ่านเล่นเซตพันเซตพันเซตพัน มึงรู้จักเซตพันโดนเซต50ยิงตายปะ ฮะทุกคนผมผิดล่องหนไม่ได้ไอ้เหี้ยดีๆ ล่องหนปิดไม่ได้งั้นไม่เป็นไรงั้นกูเอายิงแม่งแบบล่องหนนี้แหละ เพราะถ้าพันมันแตกเนี่ยมันร้องเหมือนกัน ผมรอเลยเน้นตายพันแตกพันแตกพันแตกชุดเดียวหาย ผมอยากเห็นตอนมันแบบ
อุ้ยกูจะแตก
เอ้ยเอาอะชิวดิกูจะแตกเดี๋ยวมึงแตก
กูกันอยู่อุ้ยกูแตก
พันโดนละโดน
เว้ยแล้วเสือกตีกัน
90ยิงแตกพันแตกเดี๋ยวกูบอกเลยออก safe ผมยิงเลยอะ แต่มันจะไม่รู้นะเพราะว่าชื่อในเซิร์ฟเนี่ยไม่มีผมเลย งงไอ้เหี้ยกูนึกว่า dev แบบปิดเปิดได้
ได้อะไรมากวะ
โอเคได้หัวตัว มึงเอาของคืนเดี๋ยวผมรอบนี้ผมยิงหมดตี้เลย
ไปเล่นเฮีย
นี่แล้วผมขอลองดิสดิถ้ามันปิดล่องหนไม่ได้วะถ้ามันปิดได้เนี่ย
แจกอะไรแอดมินมึงดูเซตมันด้วย
<laughs> ไม่แต่ได้ไงแอดมินมึงดูเซฟมันด้วยอุ้ย
ขอเซตเดียวกันอ่ะแอดมินรอมันแตกเลยอ่ะ
โคตรสวยเย็ด
ผมขอ2,000 เซตนึงได้ไหมล่ะถ้าผมยิงมันแตกก็ถือว่าแบบเจ้าๆกันเอาไหมล่ะ
นี่ใส่เซต 2,000โลภเลยนะ
เอาไหมล่ะ เออ
มึงจะเอาแบบเซต2,000ตบเด็กในเซิร์ฟเลยนะ เซิร์ฟเปิดใหม่นะเนี่ยไอ้อ่าน ถึงกับร้องขอแอดมินเลยอุ้ย จะบอกนะยาปั๊มไม่หมด
งั้นแอดมินเอาพันมาอีกอันหนึ่งดิแอดเอาพันมาอีกอันหนึ่งดิ
โอ้มันขอ 1,200 เซตมันขอ 1,200เซตแต่รอบนี้ผมยิง
รวมเป็น 2,000 นะมาดิ
เดี๋ยวมึงรู้มึงจะเอาเหรอ เดี๋ยวผมชื่อนี้ดีกว่า
เออ
ผมไปตั้งชื่อกอมโอ้แต่มันตี้มันนะดิ เออตั้งตี้มันนี่แหละเอาตี้มันนี่แหละปุ๊บ ในเมื่อกูไม่มีเดฟล่องหนก็อาศัยชื่อคนอื่นเอาละกันนะ
ถมอะไรมันไหวไหมล่ะ
A D โอเค A D A Q D A D A โอเค
เออฉลาดจริง
กูนึกว่าเดฟเปิดปิดได้เยอะจบเลยทุกคน A D A Q A Q
อุ้ย
มันจะรวมตี้คนในเซิร์ฟอะทุกคน D A D โอเค
เออไอ้ดำเคลียร์ยี่หายเลยสมัครไอดี ใบบวกปะ
A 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 D
เชี่ยโง่
อุ้ยมันแรปมันไอนี่มันถือว่ามันเฉิดอยู่นะ
มาดิเฮียแค้นด้วย
มันจะด่าคนในเซิร์ฟมันจะแรปอ่ะมันจะแรปไปเด็กเนี่ย
จริงก็เหมือนหมา
โอ้โห ตาโคตรแรงไออ่านมึงนี่มันปากแซบอยู่เหมือนกันนะ นี่ไออ่านมึงแซบแนะ
ทำไมเราเหลือสองคนวะ
มา อุ้ยเซตพันอีกแล้วอ่านเอาเซตพันอีกแล้วนี่อุ้ย
โมโหเฮียอะไรฮะ โมโหหิวอ่ะมึงอ่ะ
มันจะตบเซต 3,000
ฮะ เฮ้ยข้างหน้ามันมี150อีกอันหนึ่งด้วย
แต่เซต3,000ผมว่าไม่โหดมากนะแต่อ่านยิงเข้า damage ศูนย์อะสรุปมันโหดไหมเนี่ย อุ้ยแต่เลือดลดนะ แบบว่าเป็น damage ลูกซองมันเลยเบาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ในเมื่อ
เม็ด
กระสุนไม่ต้องหมดยาไม่ต้องซื้อ
เม็ด
step dash ปึ๊บโอเคมึงเข้า safe โอ้โห มันยิง3,000หนีเข้า safe อ่ะ
แตกแตกแตกแล้วสิแตก
โอ้เซฟ3,000เศร้าแล้วมึง
แล้วทุกเม็ด
อุ้ยอย่าทุกเม็ดคนเวอร์
วาย ได้หัว
เหี้ยแต่ผมอยากให้อันอะไปโดนแบบพวกของที่ไอ้จุ้ยโดนอะ ถ้ามันโดนแบบนั้นนะผมบอกเลยมีช็อกอะกลางคืนแบบเนี้ย ขออนุญาตตามติดเลยนะ เซตพันมึงเนี่ยกูจะตามสังหารมึงเอง
User entered your channel.
มา
L L L ไหวเว้ยถ้ากูลากทุกเม็ดอะ
เฮ้ยไอห้อง TS เนี่ยมันดังไม่หยุดเลยนะ ขออนุญาตออกเลย
เอาดิเอามึงลองเล่นนะ มึงไปเล่น
ออกเลย TS
กูรู้ไหวไหวชิว
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่แม็กไม่ต้องเอาแม็กมา
เอ้ยแล้วผมงงว่าทำไมอยู่ดี TS กูเปิดใหม่วะ
ไป
มาจัดโขแล้วมาจัดโขแล้ว
มันอยู่ข้างบนนะ
กูขอเลย
L L ไอ้กี่รอเลยรอรับ
โอเคผมเอาแม่งหมดเลยปะ
2,000 เลย
เอาหมดเลยปะเดี๋ยวผมรอนัวๆดีกว่าถ้าไม่นัวแต่เดี๋ยวไม่เนียนตอนนี้แม่งคิดว่ามันโดนแบบพวกคนทั่วไปยิงตายอยู่นะครับ โอ้ยยังเจ็บอยู่ยังเจ็บ อุ้ยยังเจ็บยังเจ็บอุ้ย ตายเอ้ยทุกเม็ด โดนกูไล่ดิโดนกูไล่
เฮ้ย
งง มึงจะหนีไปไหน
เส้นอะไรอ่ะ
มันจะไม่รู้ตัวแล้วเต้นไรอ่ะ
เฮ้ย แตก
เต้นไรหรอ
ทำไมบางจังวะ
ทำไม150 บาทจังวะไม่บางได้ไงกูไล่ทุกเม็ดเลย แต่ถ้าผมว่าเซต3,000มันแตกมันบ้าไอเด็กเนี่ย หน้ามันเสียแล้ว เซตหมดตัว หมดเหลือ90โอ้ยอ่านเอ้ยมึงโดนหมดตัวเลยแน่ โอ้ยอ่านมันเริ่มเครียดแล้วไอ้เหี้ยแอดมินได้เซตพันมาก็ไปตาย
สมัครใหม่บวกปะเดิมพัน
นี่
เออสมัครใหม่บวกปะเออ
เย็ด
สมัครใหม่บวกป้าย2,000เชี่ยโง่
เฮ้ยโอ้ย มันด่าเซต2,000เลยบอกว่าสมัครใหม่บวกป่ะ
เว้ยไม่ต้องแอปครับ ยอน
เย็ดปากดีอย่างนี้ต้องโดนให้หนักกูบอกให้
เออ มาไหนมาไหนอ่ะ
ไปเทขอเซตอีกแล้ว อุ้ย
อุ้ย3,000
3,000เดี๋ยวผมให้มันเล่นให้มีความสุขนะ
เออได้ 3,000
เฮ้ยมันดีมันดี
เว้ย
ถ้า 3,000
ได้ครับได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมจะเก็บให้ทันนะเซต 3,000เซต3,000ดูอยู่โซ
150 หมด
เย่อ่านมาแล้ว1,100 ตัวเซต3,000
อะไร ก็150ไงโง่ก็ขึ้นมาดิอย่าร้อง
150 150
แอลขึ้นเลย
แอลขึ้นเลยแอลขึ้นเลยพี่อันแอลเลยมาเลยแอล
เออไอ้ไม่ได้ไหมวะ
มึงขึ้นมาเลยยิ้มแน่มึงยิ้มมีความสุขใช่ไหมที่อ่านมึงจะแกล้งคนในเซิร์ฟใช่ปะ3,000
โทษทีไอ้พี่เอาคืน ได้ไหม
3,000โอ้โห
เอ้ยเอาดีเอาดี
ไอ้นั่นสู้ปะ
แล้วก็
โอเคคนในเซิร์ฟสู้
เรายิงไอ้มิน
มันจะตายมันจะตายแอบมันตายกูเติม damage ช่วยเฉยกูเติม damage ช่วยคนในเมือง โอเคผมตามไปอ่านก่อนมันจะตายนะมันโลกนะเนี่ยผมบอกเลย
โอ้ยกูจะแตก
เฮ้ยคุณจะแตก
กูจะแตกเฮ้ยข้างในอะไรอ่ะมันมีข้างในด้วยเหรอ
อะไรอะไรหรอ
กูแตก
แต่ขอดูตอนมันโลกดิ
โอ้ยกูจะแตก กูแตกเฮ้ยข้างในอะไรอ่ะมันมีข้างในด้วยเหรอกูแตก
ดูเรื่อง โอ้ยเรื่องมันเหลือดึง มันโลกจัดเลยเดี๋ยววะมันอยู่ไหนวะ
ทำไปด้วย
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ทำไป ไปนึงนะพี่จัง
มันจะตายผมจะเติม damage แม่มันตายนะครับให้มันโลก ยังไม่อยากยิงมันตายแต่ถ้า3,000มันแตกมันจะบ้า มันจะตายแล้ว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 มันจะตายมันจะตาย
กูจะตาย
มันจะโดดลงอย่างเดียวเลยดูดิ
กูโดนอะไรยิงวะกูโดนยิงตรงไหนวะ
กูโดนยิงตรงไหนวะ ได้ เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายผมจะช่วยคนในเมืองคนในเซิร์ฟยิงมาให้ตายนะครับ
เอาดิ ต้องตาย
ทุกเม็ดมันจะตาย มันโดนยิงจะตายอย่างเดียวเลย
เออ
เดี๋ยววะน่าสงสารมันจัดอ่ะ เจ็บเจ็บเจ็บ
เออ
ดูเลือดมันลดดิ มันเครียดมันเครียดจัดเลย
ไปนึงนะพี่จังผมเอ้ยผมบีบเสร็จแล้วพี่จัง
มึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมาแต่รอบนี้ผมจะเอาแบบให้แม่งโลที่สุดอะ
อุ้ย เฮียเกือบ
อุ้ยตายเดี๋ยวตะกูที่กูตาย
กูโดนยิงอย่างไหนวะเฮ้ย
เจ็บเจ็บ
มันยิงตีเดียวกันแตกได้ด้วย
เจ็บ มันที่เดียวกันแต่ได้ด้วย
เอลเอาสิว่าแล้ว
เออมันโลกมันโลกมันโลก
เอล
เออ กูเข้าใจแล้วทำไมมันเจ็บจัง
ก็จะแล้วเจ็บจัง
มึงเข้าใจแล้วใช่ไหม ในเมื่อมึงเข้าใจมึงก็ได้เข้าใจของจริง มึงจะได้เข้าใจของจริง
อุ้ยอะไรอะอะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โอ้เยี่ยมโหแท้เยี่ยมโหกูขอนะ3,000ละ
เฮ้ยอันนี้อะไรวะ
แต่3,000แต่มึงเอา3,000มารังแกคนในเซิร์ฟมันไม่ถูก มันหลอก
เฮ้ยไอ้ไม่มือเล่นอะไรวะมือเล่นอะไรวะ
มึงเล่นอะไรวะ นี่เดี๋ยวผมเอาของให้คนในเมืองเล่นก่อน
แล้วใคร มันกระแดะวะ
เฮ้ยไม่ได้เมืองคนในเซิร์ฟ มันจุดกัก มันจะเปิดไล่มากระซอไอ้ตั้มใจเย็น
3,000ไง
เฮ้ย อันนี้ไอ้ตั้มปะเนี่ย
ถามอะไรโง่ๆวะ
โอ้ยใจเย็น คนในทีมมึงนะเว้ยเดี๋ยวผมเอา3,000ให้นี่ก่อน ไอ้สามบางโพไอ้
ดึงไปทำไมดึงไปทำไม
นี่ new player เอา 3,000
ใครวะ
new player กูให้เต้ 3,000 ไปสู้
เฮ้ย แอดมินมึงมีแอดมินกี่คนแอดมินกูถามมึงมีแอดมินกี่คน
นี่
มีคนเดียวไอ้เหี้ยยิวไอ้เหี้ยไม่รีโอดัสเหี้ยเกอร์ไอ้สัตว์
new player เอาไปสู้ นี่เอาดิ มึงเอาไปสู้มันมึงสู้มันนะ
ใครสักคนนี่แหละมึงอ่ะ
เออ new player สู้เขาให้ได้
เหี้ย
มึงก็คือความหวังหมู่บ้านเดี๋ยวกูจะเอามันเอง นี่เดี๋ยวผมนี่ปึ๊บป้าไปว้าปาดิผมดึงไอ new player คนคิดว่ามันคือเดฟก่อน
มึงฟ้าปากกูนะ ถ้าใครสักคนสามคน Meliodas ยิวเกอร์
เออมึง
เก่งจริงมึงดึงลูกน้องกูไปฆ่าด้วยปะ
เออกูไม่ดึง
อะดิ กล้าหรือเปล่า
เดี๋ยวผมดึงไอ้ new player แล้วดึงมัน
กล้าหรือเปล่า
ให้มันคิดว่าไอ้ new player คือแอดมิน
กล้าหรือเปล่า
อึ๊บเอาบุ้มปั๊บซับเบ้บุ้มปั๊บซับเบ้
เออแล้วกูอีกแล้วไง
แล้วกูอีกแล้วไง
เออ
อุ้ย อุ้ยไอ้นี่จะตายนี่จะตายไอ้ new player ใครยิงไอ้ new player มึงยิงไอ้ new player ตาย
ดึงหาโคตรพ่อมึงนะ
สวย
เฮ้ยมันเป็นใครวะเด็กหัดแกล้งเหรอวะ
มันเป็นใครวะ
หรืออะไรวะ
เดี๋ยวผมดึงมันไปขังกำแพงดีกว่า ไหนวะ
มึงใครวะเด็กหัดแกล้งเหรอมึงดึงไม่หยุดเลยดึงแบบไม่มีดีเลย์อ่ะ
อ้าวว่าอยู่ ไม่มีดีเลย
เฮีย
มึงเป็นเด็กหัดแกล้งเหรอวะ
อ่ะ หลุดเลย
คือผมบอกให้นะเว้ยสมัยผมจำได้เลยสมัยก่อนเวลาผมทำคลิปผม no สน no care นะผมไม่พักหายใจนะปุ๊บ หยิบของปุ๊บผมยิงปั๊บหยิบของปุ๊บผมยิงปั๊บแต่เนี้ยผมรู้สึกว่าผมเนี่ยใจดีเกินไปหรือเปล่าแบบให้เขาเล่นเยอะแต่กูไปแกล้งเขาเยอะก็ไม่ได้นะแต่เขาหนีกูหมด ไอ้มันจะบ้าอะไรวะมันเป็นไรอ่ะ
เลย ใครวะใครมันดึงวะฟาด
ใครมันดึงว่าเดี๋ยวผมเอามาไปขังกระแพง
กล้องมัวเลยกล้องมัวเลยกล้องมัวเลยเฮียกล้องมัวเลย
เดี๋ยวไอเนี่ยมันคือไททันวิปริตเดี๋ยวผมต้องดึงไททันวิปริตไปขังกรง
เฮีย
นี่ไททันวิปริต กูรอเลยมันมาแล้วไททันวิปริตมาแล้ว ไททันวิปริตอยู่ในกรงโอ้ยหลุดอีกแล้วไททันวิปริตหลุด
มันเป็นใครวะ ไอ้มึงเอาใครมาเนี่ย
timing หยิบอะคือเป๊ะทุกทีเลยนะ
กูรู้อีกแล้ว
ตรงนี้ผมรอมัน
เซิร์ฟแม่งโคตรแบบพิการอ่ะ
<laughs> โอ้
เฮีย
มันด่าเซิร์ฟเลยมันโดนอะมันโดนจุดใจไม่ดีอะ
3 3 3 3 3 4 4
เซิร์ฟพิการเลยอะมันเป็นยังไงวะเซิร์ฟพิการ
เฮ้ย4 4ดีกว่ากูว่าไหว
โอเคมันเป็นสี่สี่เป็นสี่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 มันลงได้ตอนนี้เซิร์ฟเปิดใหม่คนไม่เยอะ
ไม่แล้วทำไมกูหลุดวะเมื่อกี้
มันทำไมวะ
แล้วใครวะอยากรู้มันเป็นใครมึงเป็นใครเชียยิวเชียเบลีเชียเกอร์ใครอีกอะ
ใคร มันเอาครบ มันเรียกครบ แต่ผมว่าไอ้อ่านเนี่ยโดนผมน้อยถ้าเทียบกับคนอื่นอะ
ชิเน่เฮ้ยไอเน่ไม่ชอบแก
สมัยไอ้จุ้ยไอ้ฟิกไอ้หลังนี้โดนแทบทุกวันนะไอ้อ่านได้น้อยเดี๋ยวช่วงเนี้ยกูต้องเอาแม่งหน่อยเพราะไอ้น้องชายจุ้ยกูมันจะน้อยใจเอา โอ้ช่วงนี้ไอ้จุ้ยไม่ได้พักหายใจอะโดนทุกวันน่ะ
ลงมาดิฟาด
มาแล้วมันจะวัดกันแล้วมันจะวัดกันแล้ว
เป็นใครวะ อยากรู้จริงๆอ่ะ
ถ้ามันวัดกันนะเดี๋ยวมึงรู้มึงวัดกันเลยเดี๋ยวกูจะเติม damage เอง
เป็นใคร
<laughs> มึงเป็นใคร
เอาอีกละ
ไอ้นี่มันอารมณ์ไม่ดีด้วยดิ
เอากูกดอีกละ
ฟืดฟัดอะ มันจัดของมันจัดของครับทุกคนมันจัดของ แล้วผมเสียดายผมเปิดเดฟล่องหนไม่ได้ถ้าผมเปิดเดฟล่องหนได้นะแจ่ม
มันเป็นใครวะ กูอยากรู้ว่ะ
ไอ้เป็นเด็กขี้สงสัยเป็นโคนันเหรอ
เหี้ย
เอาว่าวัดเดียววัดคมว่ะ ไอ้สเต็ปแดช
กดตำแหน่งกันอย่างมั่วไอ้ตัวนึงไอ้ยากดป่า
อายากดป่าเอ้ยไอ้เฮียมึงเล่น RV ตอนเพื่อนมึง
เหลือ7 นาที
stream หรอ เดี๋ยวกูบ้องหูแม่งแน่
เป็นใคร
ไปย้อนดู stream ตัวเองได้สุดยอด
เป็นใคร
สุดยอดเลยมึงสุดยอดจริงไอ้อ่านมึงออก safe ดิ
โอ้
พี่รอเองอยู่นะโอ้โหมันดิสโอเคเดี๋ยวผมจับมาไปขังอัคคาบัน
แม่งโคตรจะมันเลยคิดมาก กี้มันไม่มีคนลงอ่ะไปหา safe zone ดีกว่า
มา safe zone มึงลงมาเลยมาเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่มึงไม่ต้องไปลงหรอกหนึ่งหนึ่งอ่ะ เขาอยู่ safe กัน
มันเป็นใครวะหาดูกลุ่มแบบเหี้ยไอ้มัน
โอ้โหถ้าผมเปิดได้นะ
ตัวไหนตัวบาทตัวไหนวะ
มัน เจ๊งเลย
น่ะ ที่นี่ใคร
มันเจ๊งทีละช่อง
เอ๊ะ
มันอาจจะเป็นสตรีมเมอร์คนทำคลิปคนใหม่ก็ได้
แม่งชีวิตโดนแต่แกล้ง
จะบอกนะระหว่างที่มึงไม่ได้โดนกูเนี่ยมึงโดนยิวโดนเกอร์โดนอะไรพวกเนี้ยยับอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
ไป ไอคาบัน มันอยู่ไอคาบันมันอยู่ไอคาบันผมอยากรู้ว่าพูดอะไรมันอยู่ไอคาบัน
โอ้ย มึงใครวะเปิดตัวดิ
ไอคาบัน
ฟาด
เอาไอ้เหี้ยใครยิง
น่ะ ไอ้ที่นี่ปัญญาอ่อนละ
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวผมให้ไอ้นี่
เปิดมาดิเชี่ยมาดิ
ไอ้เท็ดดี้เอามึงดวลกันเลยมึงดวลกันเลยอะ
มึงหนึ่งกับกูมาไอ้ เชี่ยกระจอก
เอาอ่ะวัดกันแล้ววัดกันแล้ว
ไอ้ที่นี่
โอ้โ
ตัวแรกเลยมึงอ่ะไป
ตัวแป๊บเดียวตายเลยปุ๊บมานี่อ่ะเกิดมาปุ๊บเข้ามาอยู่เหมือนเดิม
อุ๊ยอะไรอ่ะไอ แอลยิงกูไม่อ่ะ
เฮ้ยยิงกูไหม
แล้วมันเป็นชื่อมึงอ่ะ
เอาที่มันกอบชื่อกูไปยิงเหรอ
เพื่อนกันตายกันเอง
โอ้
มึงยิงกูไหมเพื่อนรัก
ย
มันเกิดมามันอยู่ในนี้เหมือนเดิมผมว่ามันงง
แม่งหมดทุกอย่าง 3,000ก็หมดทุกอย่าง
3,000ก็หมด
หมาตัวไหนมันดึงกูมาฆ่าวะไอ้เหี้ยวาดูให้กูดิ
นี่ เอาไอ้เหี้ยดึงผิด เอาคามัน
มันไม่ดึงพวกไอแอลด้วยนะ
ดึงกูไม่เอาไอ้เหี้ย
มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์โง่เอา
ตาย
แล้วมึงยิงกูตายทำไมล่ะ
มึงยิงกูทำไมแอล ไอแอลมึงยิงกูทำไม
เฮียตลกดิ
มาตีกันเองอ่ะ
โอ้
มานี่ดิไอ้ดำมานี่อ่ะ
ย เอ้ยไม่เอ้ย
มานี่ไอ้นิวเบเยอร์
มึงสนุกมากนะดึงไม่มีดีเลยเนี่ยมึงสนุกมากมั้ง ไอ้เหี้ยชอบว่ะสนุกดี
เฮ้ย ไอ้นิวเบเยอร์เอานิวเบเยอร์ ดึงโนดีเลยมาเดาแล้วไอ้ตอนเต็มแดงมาเดาแล้วมันจะวัด1-1 ว่ะ
เว้ยแอดมินยังโดนนะขนาดแอดมินยังโดนอีกอย่างโง่อ่ะ
แอดมินยังโดน
มันเป็นใครวะ
เดี๋ยวผมรอยิงตัวมา ไอ้ตอนเต็มแดด
แอดมินแม่งยังโดนอ่ะ
วัดกันเลยกูรออยู่อุ้ยเอาอุ้ย
อย่างโง่แอดมินแม่งยังโดนอ่ะ ชอบอ่ะโง่
เจ็บเจ็บเจ็บไอ้อ่านเสียเปรียบนี่ไงอ่านเสียเปรียบมึงโดนกูเติม damage มึงจะไปสู้แอดมินได้ไง
เฮ้ย มันมีตัวเสือกอ่ะ
มีตัวเสือใคร มันไม่มีหรอกอ่านมึงคิดไปเองน้องชายพี่มาดิเกิดมาปุ๊บมึงเข้านี่เลย
จะเอาไงวะ
เข้าไปในนี่เลย มาแน่
มึงจะเอาไงกับกู
มึงจะยังไง
ฮะ มึงคุยดิมึงจะเอาไงกับกู
มันจะว่าแล้วมันจะเปิดร่างแบบพวกมันจะกดออมิทิกแล้ว
ไอ้สัตว์
มันจะเปลี่ยนร่าง
ขอโทษพี่อย่ายิงผมอย่ายิงผม
หน้ามันเกลียดเลยตอน3,000มันแตกอ่ะ
มันดึงแบบไม่มีดีเลยอ่ะไอ้เหี้ยดึงแบบ
มันดึงแบบโนดีเลยจ้าเอ๋ เกิดปุ๊บโดนขังปั๊บ
โอ้
อุ้ย
เว้ยเออ
ไอ้อาเจ็บ
เอาดิสัตว์เอาดิสัตว์มาดิ
อาเจ็บอาเจ็บ
วายมาดิมาดิมาดิเหี้ยโง่
อาได้ มึงจะไม่ด่าอะไรเขา
แล้วมึงยิงกูแตกแล้วมึงเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่ได้ด่าเพื่อนมันไม่หยุดเลย ไอแอล มึงจะยิงไออัดทำไม
ทำอะไรให้มันวะ
อีเหี้ย ไอแอลมันไม่ค่อยรู้ความเลยนะถ้าฆ่าแต่ไออ่าน
เหี้ย
ไออ่านมาแล้วอ่านมาแล้ว แอลอยู่ไหนวะผมจะเก็บแอลไว้นะผมจะยิงแต่อ่าน
โอ้หลุดเลย
หลุด โอ้ยเอ้ยดูสภาพไอแอลโดนลุมเซิร์ฟ 3-1อ่ะโอ้
มาสองสามรอบละ
บุมบับจัมโบ
ไอ้รุ่นนั้นเป็นใครเดี๋ยวบ้านอยู่ใกล้กูเนี่ยมันจะไม่ได้บุตรได้เกิด
้ มันนักเลงจังวะมันจะไปกระทืบเขาเลยนะ คือสมมติอะ
เว้ย
ผมอยู่บ้านใกล้มันมันจะมากระทืบผมหรือไงฮะหรือถ้าแบบ ใครอีกวะที่บ้านใกล้มันถ้าสมมติไอ้ยิวอยู่ใกล้มึงจะไปตบไอ้ยิวเลยไงไอ้ยิวก็จะตบให้นะมันนักเลงจริงๆเด็กสมัยนี้
เว้ย
อาจารย์เอ๋มาแล้ว โอ้โห
เออกูยังไม่ทำอะไรเลยมา
มา
สัตว์เอ้ยอย่ายิงพี่
แบบอาริมีเดี๋ยวผมจะยิงมานะ
พี่ครับอย่ายิงครับพี่อย่ายิงครับผมขอร้องครับพี่ผมขอร้องอย่ายิงผมครับ
ไอ้อ่าน มึงรอมึงบอก
อย่ายิงผมครับอย่ายิงผมครับตีก่อนดิตีก่อนดิ
มึงรอเลยรับสภาพตาย
ตีดิตี ตี
เดี๋ยวมันจะไหลแอล
เอ้ยแตก
อุ้ย
อู้
มันขำอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้ติลก
โดนอะไรเนี่ย
อู้
ไอ้เพื่อนมันจะรอแล้ว
ทำไมกูตายง่ายจังวะ
ทำไมกูตายง่ายจัง
ตัวก็ถึงนะเว้ย
เพื่อนมึงมันยิงมึงอ่าน
โอ้สามเซตเนี้ยหมด
มานี่
สามเซตนี้หมดไปแล้วไอ้เย็ดแม่
สามเซตนี้หมด สามเซตนี้หมดหมดปุ๊บมาปั๊บ
ตัวหมดพ่อมึงอะตัวแจกพ่อมึงอะมันยิงกูไม่ถึงสองเม็ดกูตายยังโง่
ตัวแจ้
ไอ้เอาไปดิเอาสวน
ตัวไป แอ ล
มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิ
สวยแอลสวยเลยแอล
ตายแล้ว
กูตาย
damage ปืน damage ปืนอย่างแรง damage ปืนมันแรงเกินน้อง
มันปกติ มันเกลียดไอ้อ่านแล้วมันเกลียดจัดเลย
โอ้ หนุกมากมั้ง
ห
มันเป็นใครวะมึงหนุกมากมั้งไอ้เหี้ย
นุกดิ มึงต้องเอาเซต 150เดี๋ยวมันจะหมดครั้งแล้ว ผมจัดแบบเต็มบบไม่พักไม่มีให้หายใจอะไรทั้งนั้นน่ะ
เหี้ย
จากของเสร็จมา
ว่าเด็กเดินแน่เลยว่ะแอดมินสั่งไม่ไอคนมาจะแกล้งกูเนี่ยน่าจะเป็นเด็กเดินนะแอดมินสั่งไอ้ทำก็ทำเนาะ
โอ้โห โอ้ มันบอกกูเป็นเด็กเดินได้ มึงเรียกใครเด็กเดินได
ไอเด็ก้เดินอ่ะไอ้เหี้ยแบบเหมือนเดินส่งเหล็กอ่ะบอกให้ไปทำเหล็กมาส่งสัก 200อันเนี่ยน่าจะแมทกันนะไอ้เหี้ย
ไอ้อ่าน เดินส่งเหล็กเดินส่งเหล็กเดินส่งเหล็กเหรอ ฮะ เฮ้ย
ไว้หมดละ
บังเกอร์ อำมหิตได้
มานี่ดิมึงมานี่ดิ
กูรู้แล้ว มันเป็นอะไรอะ
สอดเหยียบไปหมัดฮุกซะ
มาดู
วาย
กูรู้แล้วเดี๋ยวมึงเจอบังเกอร์อำมหิตมานี่ ฮะมึงไอ้นี่กูแน่มึงเรียกกูเด็กเดินใช่ไหมไอ้เหี้ยอ่าน
เจอกูหมัดฮุก
อุ้ยถึง250ได้อยู่
เย็ดแม่
มา เดี๋ยวผมจับมันไปขังในนี้ปุ๊บแล้วผมก็ขังบังเกอร์อำมหิต ให้ไม่มีใครช่วยมัน
อะไรน้อง
แล้วกูก็เข้าไปอยู่กับมันเลย
โอ้ มันขังกูเนี่ยเออมึงเอาไงเอาเลย
มันโดนขังคนเดียวมันโดนขังคนเดียวโอ้กูออกไม่ได้
ยืนมอบเลยอะถอดเสียให้มึงด้วยอยากได้นักออกไป
มาดอดเซตผมไปยิงนะอุ้ย
เอาไปเลย โอ้ย
ไอ้เหี้ยตรงนี้ดิ
เหี้ยสัตว์
มาดอดเซต
ช่วยอะไรมันขังกูอยู่ข้างในเนี่ยเหมือนกรงดักควายอ่ะ
เป็นโกงดักควาย
ไม่ออน ฮัลโหลครับพี่ ผมขอโทษได้ไหมครับพี่ภูมิพี่ยิวพี่เกอร์ครับ
มาขอโทษทำไมมันไม่ทันแล้วอ่าน
ผมขอออกไป หาเพื่อนได้ไหมครับพี่ พี่ครับ พี่ปล่อยผมไปได้ไหมครับพี่ ผมรู้ว่าพี่อยู่ตรงนี้นะครับพี่โอ้
นี่กูยิงมันทิ้งแล้ว มันชู เดี๋ยวผมตั้งบังเกอร์เยอะๆก่อน มันตั้งบังเกอร์จิตรกรรมงานจิตรกรรม นี่ หลายๆชั้น แล้วก็จับมาอุ้ยเพื่อนมันมีเซฟพันแล้ว หรือว่ามีแต่แรกแล้ววะ ให้มันตายใจก่อน โอ้ยมันลง stream นี่ มันโดนเต็มระบบ เป็นไงล่ะเอ้ยเดี๋ยวผมเอาเพื่อนมันเปิดไมค์ auto อยู่ ปึ๊บ ปึ๊บมานี่
4 3 2 1
<laughs> 4 3 2 1แล้วทำไมหรอ
สองมึงจะตายเลย
1 แล้วตาย
สี่ลำ
กูนั่งผมมันหันสวนได้ไหมเหี้ย
3 2 1 ไปแล้วมึง
เลยเงี้ย
ตายตายตายหรือดิสอ่ะ
เดี๋ยวกูของแอดมินก่อน
ไปแล้วมันตายแล้วยังไม่เห็นชื่อเหรอ
เจอใครยิงวะ
วันนี้แอด
เฮ้ยเหี้ยตกใจหมด
โอ้ย
แจ็คตกใจอ่ะ
แอบกูว่าพี่ชาย
แอด
เอ้ยมันใช่แอดมินไหมล่ะ
เอาแอดหาย เหี้ย
โอ้
มาเป็นคันเรือ
มาโดนเต็มบบเลยก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไม่เอานี่มา
Subscribe นะสำหรับใครเนี่ยอยากเห็นไอ้อั๋นโดนแบบของเกรียนแบบที่ไอ้จุ้ยโดนบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ได้นะส่วนไอเดียของเกรียนทั้งหลายเนี่ยผมจดเอาไว้แล้ว เดี๋ยวผมเอาไปบอกป่าตังบอกไอ้พวกน้องๆที่แบบทำระบบเก่งๆเนี่ยมาจัดให้ตามคำขออย่างแน่นอนส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย